ไทยนะครับ ในโอกาสต่อไปนี้นะครับพอพอวิบูลย์นะ
ให้ผมมาปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ในตำแหน่งผู้จัดการทีมนะครับ เยาวชน สิบเก้า ปีนะครับ ก็จะถึงวัน ที่จะต้องเดินทางนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง วันเท่านั้นก็จะถึงแมตช์แข่งขันแมตช์แรกนะครับ มาช่วยทำข่าวในวันนี้ฮะ ประทับใจแล้วก็ ซึ่ง ความเป็นทีมเวิร์กเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งครับ ที่ผมจะต้องต้องเข้ามาดูแลพวกเราทุกคนนะครับ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกันนะครับ ก็คือ ผมนึกว่าครั้งนี้ได้เข้าได้เข้ามามีโอกาสรับใช้นะครับ ประเทศชาตินะครับ ก็จะถือโอกาสทำให้ดีเพื่อในอนาคตข้างหน้า อาจจะ มีโอกาสนะครับ ท่านได้เรียกหรือ
การ สนับสนุน ในด้านการเก็บตัวก็ดีในเรื่องของ เราก็ได้คัดเลือกที่มาจากของฟุตบอล ท่านผู้จัดการทีมตลอดจนพี่น้องชาวไทยผิดหวัง นะครับและผมขอยืนยันว่าจะทำต้องดีเรื่องต่างนั้นเพราะฉะนั้นมีจุดบอดจุด เล็กๆน้อยๆที่เราจะแก้ไขปรับจูนซ้อมทีมให้มากๆเข้าไว้เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวนี้ก็ ก็ในฐานะผม
พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยเรานะครับ รวมทั้งสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย จะให้นานาชาติได้รู้จักเรานะครับว่าเราในเรื่องของฟุตบอลก็เป็นหนึ่ง มีความสามัคคีกันถึงขั้นเราอยู่ในสนาม เล่นกันได้อย่างเป็นทีมเวิร์กนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ถามว่าเป็นโจทย์ที่ยากไหม เห็นว่าพวกเราคงหนักใจมากนะครับกับการที่เข้ามาอยู่ในช่วงสั้นๆ แล้วก็ในแมตช์การแข่งขันหรือในการเล่นแต่ละแมตช์พวกเราต้องร้อย ผมคิดว่าในแมตช์นั้นเราต้องชนะนะครับโอกาสที่จะแพ้ยากเลย แล้วก็อย่างแล้วก็เรียนว่า